มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษครบรอบ 4 ปีเข้าสู่ปีที่ 5 ลด 60% 1 แถม 1 และ 1 แถม 2 สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ได้เลยนะครับ และพิเศษนะครับ ผมมีคอร์สที่เข้าโครงการ Easy E-RECEIPT ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 30,000 บาท ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ดร. A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ คอร์สแรก basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 30 หุ้นไทยหุ้นนอกทองคำกองทุนคริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค เราสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่ม 4 มีนาคมนี้ก็จริง แต่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่น 1 แถม 1 นั่นคือแถมคลิปรุ่น 29 ที่ผมเพิ่งสอนจบไปเนี่ยครับ ให้เข้ามาเรียนไปก่อนแล้ววางแผนเทรด สอนเสร็จแล้วผมลงเลย อันนี้เข้ามาเรียนไปก่อน ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ และพิเศษกว่านั้นผมมีshort note สรุปหุ้นหลังงบไตรมาส 4 และเป็น outlook ว่ามองยังไงต่อไป อันนี้เป็นไฮไลท์ที่หลาย ๆ ท่านรอคอยทุกรุ่นเลย อันนี้ผมแถมให้และจะลงให้ในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ Early Bird 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ การเรียนนะเรียนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ ส่วนใหญ่จะเรียนวันอังคาร 2 ทุ่มครึ่ง และวันพฤหัส 6 โมงเย็น เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดดูย้อนหลังได้ 1 ปีเต็ม ดังนั้นท่านจะอยู่ที่ไหนเรียนเมื่อไหร่ของมุมโลกนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลา เรามีไลน์กลุ่มให้สอบถามในขณะเรียน และหลังเรียนจบจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ จะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวทุกวัน และมีการสอนอัปเดตให้ทุกเดือน จะมีการสรุปตลาดโลก ตลาดไทยทุกสัปดาห์ และมีการตีกราฟวางแผนเทรด ทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำคริปโตเนี่ยทุกสัปดาห์ ดูพื้นฐานดูอะไรบ้าง สรุปตลาดวางแผนเทรดทุกวันอังคาร Mindset Money Management หุ้นไทยหุ้นนอกกองทุนทองคำคริปโต เน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับ งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้น 6 ประเภท Fund Flow Business Cycle เอา paper ทั้งในไทยและนอกสวยๆ มาอ่านกัน ส่วนกราฟเทคนิคนะครับ จะเริ่มตั้งแต่การตั้งค่ากราฟโดยการใช้ Trading View Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้น และมีพิเศษนะครับ ตีกราฟวางแผนเทรด scope ให้นะว่าในตลาดเนี่ยมีหุ้นตัวไหนสวยๆบ้าง ทุกสัปดาห์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศุกร์เย็นหรือเสาร์เช้า ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ผมมีไลน์กลุ่มนะครับ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเอาไว้พูดคุยทั่วไป ก็จะมีการสรุปตลาดพูดคุยทั่วไป และกลุ่มถามตอบ ก็จะมีไว้สำหรับถามตอบคำถามอ่านไปก็จะได้ความรู้ด้วย อันนี้จะเป็นไลน์กลุ่มที่เปิดเอาไไว้ในระหว่างเรียน อันนี้เป็นตัวอย่างของรุ่น 29 ที่ผมสอนนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้ ดังนั้นเข้ามาแล้วก็สามารถเรียนคลิปที่เป็นเนื้อหาหลักในรุ่น 29 ไปก่อนได้เลย ปรับพื้นฐานไป 1 เดือน ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบครับ คอร์สที่ 2 ครับ เป็นคอร์สกราฟเทคนิค Technical 101 ของปี 2025 ใช้ได้ทั้งหุ้นทองคำกองทุนคริปโต เริ่มเรียน 17 มีนาคม 2568 ก็จริง แต่สมัครวันนี้ผมแถมคลิปเทคนิค 101 102 ของปี 2024 ที่สอนไปเมื่อปีที่แล้ว ให้เข้ามาเรียนปรับพื้นฐานไปก่อน ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องไปสมัครเรียน Technical 102 ของปีนี้ก็ได้ เพราะท่านได้คลิปไปทั้งหมดแล้ว ดังนั้นสมัครตอนนี้คุ้มที่สุดนะครับ Early Bird 5,900 บาท จากราคาเต็ม 6,900 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษเช่นเคย และพิเศษนะครับ เทคนิคผมจะมี LINE Group Technical 2025 สรุปตลาดตอบคำถาม อัปเดตตลาด มี recall นะครับอัดคลิปเอาหุ้นกราฟสวยมาคุยกันหน้างาน ทุกวันไม่เว้นวันหยุด อันนี้ LINE Group ท่านอยู่ได้ 2 เดือนเต็ม อันนี้เนื้อหาใน Technical 101 เราจะเรียนทุกวันจันทร์2ทุ่ม15 นาที ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง เริ่ม 17 มีนาคมนี้เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่การใช้ Trading View ครับ การตั้งค่ากราฟ Trend Line โซนราคา Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ MACD RSI Stochastic RSI TSD อันนี้เป็น Key Highlight ของผมเลยนะครับ และ AI Indicator และอีกอันนึงก็คือเป็น EMA เราเอามาดูทั้งพื้นฐานและเทคนิคมาประยุกต์กันโดยการใช้ EMA ในเส้นต่างๆ พิเศษใครสมัครเทคนิคผมแถมคลิปเทคนิค 101 บวก 102 ของ 2024 ให้ท่านได้แพ็กเกจนี้เข้าไปเลยครับในราคา 5,900 บาท ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ 4 ปี และกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 5 เหล่านี้และมีอีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เอามาลงนะครับ ถ้าสนใจสามารถที่จะสมัครได้เลย Hybrid 4,900 บาท เป็นโปร 1 แถม 1 เทคนิคสมัครทั้งแพ็กเกจนี้เลยนะครับ จะเป็นราคา 5,900 บาท และพิเศษกว่านั้นนะครับ ท่านซื้อคลิปเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบกับเวิร์กช็อประบบเทรด 7 ระบบ อันนี้ก็ประมาณ 20 ครั้ง 20 ชั่วโมงเพิ่มได้ในราคา 2,000 บาท ดังนั้นสมัครได้เลยนะครับ Hybrid 4,900 บาท เทคนิค 5,900 บาท และสมัครทุกคอร์สตามนี้นะครับ 1 2 3 4 คอร์สตรงนี้ก็จะเป็นราคาทั้งหมด 9,800 บาท จากราคาเต็ม 23,600 บาท สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ ออก Easy E-RECEIPT ได้นะครับ ถ้าท่านสนใจสามารถที่สมัครได้ แอดไลน์เข้ามาครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้เข้ามาได้เลยครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ